สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Winner New Toy วันนี้นะครับ Winner ก็มีของเล่นใหม่ๆมารีวิวนะครับ นี่เลย เจ้าขนมกระดาษ Tattoo นะครับ ยี่ห้อ Knabber Esspapier Zunge Tattoo นะครับ ถ้า Winner อ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เขาบอกมาว่ามันจะ tattoo ได้นะครับ คือ tattoo กับลิ้นนะครับ งั้นเรามาแกะกันเลยครับ นี่ครับที่แกะมันอยู่นี่นะครับ อันนี้มีออยด้วยนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ เป็นแทททูนะครับ เดี๋ยวน่าจะแกะออกมาแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมมาเดิมกรรไกรนะครับ ชวิง นี่ครับ ลายก็ไม่ได้ อ้าว ลายซ้ำกัน ลายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะมาดูกันว่า มาแทททูลิ้นเราได้จริงหรือเปล่า กระจก มีกระจกแล้วก็เอาไปแทททูที่ลิ้นเลยนะครับ นี่เป็นรูป หมีโคอาล่าครับ ฮ่าแทททูลิ้นได้จริงด้วยนะคะเนี่ย และแถมยังกินได้ด้วย ลายต่อไปลายโลมานะครับ นี่นะครับลายโลมา สักพักลายพวกนี้มันก็จะลอกไปเองเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าจะลอกวันไหนครับ อีกรอบนึงนะครับ ฮะ นี่ครับ รอบสุดท้าย ได้แล้วนะครับ ก็เป็นขนมกระดาษที่อร่อยมากๆเลยนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับที่ร้านเซด้าช็อปครับ เป็นมีทั้งแบบหลายแบบนะครับ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ